เอ้ย เห็นบ่
บอกควรไว้แม่
เออบรรยากาศ
สองอย่าง
ฝนลิ้นเนี่ยนี่
น้ำมันตกอยู่ได้
โอ้ยเมื่อคืนก็ตกหาบ่แห้งเนาะ
เฮ้ยฝนตกจะได้ฝนลิ้น
ลิ้นหมด ฝนลิ้นหมดคืนคือกันเด้อพี่น้อง
แต่คนเอาลงมาซื่อๆดอกคือกันน่ะ
<laughs> สวัสดีจ้าแฟนครับทุกคน มื้อนี้ยายจะไม่กล้าพามวนไปเถาบ้านลงทงลงทา
สวัสดีครับ
<laughs> ยายสิเข้าโคกเข้าป่าเด้อจ้าเด้อหมานบ่หมานก็ติดตามยายแหละเด้อจ้าเด้ออืม อัดกันมา เด้อพี่น้อง เออชาลิงเขาไปเห็นงานแล้ว ชาลิงไปเห็นงานว่าที่ใดที่ชาลิงม้วนๆแน่กะ ยากแตกเนาะพี่น้องเนาะนี่ยายก็ ไปกับลูกสาวเด้อ อืมเขาก็สิ เออ วันนี้เขาก็สิไป ธุระยายก็เลยมาแต่เช้าหมานบ่หมานก็ติดตามยายเลยเด้อจ้าเด้อยายจะหาเลาะแถวบ้านเนี่ย มาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดหยังให้ยายนี่เด้อไปยาย ว่าไป มันสิออกบ่ ยายบ่ได้ไปไกล
หาเห็ด
หาเห็ดมาเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายทุกคน ไป ยายสิไปหาเห็ดขมไปบ่ได้เด้อพูดกรีดใหม่ พี่น้องขี้ต้มฝนตกมา
ฝนมันตกแล้วมัน
เออยายก็สิเข้ากูเข้าป่า เอามาลุ่นมึงยายสิมาบอกกับตา กับลูกสาว
สวัสดีค่ะ
เออไป ไก่เพิ่นก็เงี่ยงเอาเนาะรถเพิ่นก็มาสองคันเลยออกไปสองคันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไป ลุยเบิ่ง เออ ไปเรื่อยๆเบิ่ง เห็นแต่เสียงรถเพิ่นออกมา โคก หน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ คนหลายโอ้น ออกมาจากทาง พอละ พอละดอกหนึ่งพี่น้อง เออ พอแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ดอกเดียวก็เสียวได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เก็บ มันเป็นหมูไดหาเบิ่งเขา
เป็นหมูนะ
เออ
เป็นหมูก็เห็ดปวก
นี่เป็นหมูเลยนี่เห็ดน้ำหมากโอ้ยงามพี่น้อง
โอ้งามค่ะ
ออกเป็นหมูอยู่ เออหาหมูเพิ่นมาเงียงก็เหมือน ห้อยเพิ่นเคลียร์มุนเมิด หลงเหลือตาเพิ่น
โอ้ยแล้ว
<laughs> ไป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 
เฮ็ดทั้งหูเฮ็ดโพนมัน
นะเอาไปรุ่นเบิ่งพี่น้อง ไปรุ่นเบิ่ง ไห
จักจักเสาอูเฮ็ดบ่ฮู้เฮ็ดแต่พอเฮ็ดก็พรไว้ก่อนนะคะ
ไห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  ไห
นี่แหละ เฮ็ดโพน
จุ่มเฮ็ดโพน
อืม
ไหเบิ่ง
นี่ดิ
เอาเปิดเปิดเบิ่งเลือตาเพิ่นเขาที่เนาะเลือตาเขานี่พี่น้อง จุ่มใหญ่ๆงามๆเลยป๊าดพี่น้อง นี่จุ่มใหญ่ๆเลย นี่
อืม
โอ้ย
นี่ พี่น้อง
งามงามๆเห็ดโพน เอาไว้เถอะ
เป็นเสือ
เสือมัน
นี่พี่น้องเออ
เออ งามงาม
งามผู้คนเก็บ
หนวดแมว ได้จ่านี่เพิ่นว่าเป็นยาได้จ่านี่ เป็นยา ถามตาคูณว่าเป็นยา ต้นหนวดแมวกินได้ได้จ่านี่เขาอื่นว่าหนวดแมวบ่แม่นนุ่มแมว <laughs> หนวดแมวมันคือหนวดแมวเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งเบิ่งเถาพุ่น เฮ้ยเฮ็ด
เฮ็ดยังไง
เฮ้ย ตัวนี้เฮ็ดน้ำหมากทีนี่ นี่
ให้
นี่แหละ โอ้เฮ็ดคือวังหนึ่งนี่ กินได้คือกัน นี่เฮ็ดหยังยายก็จำบ่ได้ใจว่าจะเอาทุกอย่างที่กินได้ มีแต่ห้อยเขากลพี่น้องเอ้ย นี่เจ้าหอด หยัง เจ้าหอนอีปอกอีโปม เออเฮ็ดแป้นหมดเลยพี่น้อง ใจฟัวมากโขง พี่น้องเอ้ย หาย หาออกจากใกล้กัน อยู่พี่น้อง ไม่ยังเท้า
คือได้นั่งโจโค
คือได้นั่งเจ้าคอ เฮ้ยเจ้าว่าเฮ้เจ้าห้อยเขากลถึงเบิ่งทีละพี่น้อง ทั้งกลทั้งเคีย เอ้ยยายได้บ่ได้กะเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อมื้อนี้ อยากพาเขาโคกเขาป่าล่ะ อืม ได้สองดอกก็เชียวได้เหมือนกัน <laughs> ยายไปได้ไปไกลยายเลาะๆแหละๆแถวบ้านนี่เลยจ้ะ โคกแถวบ้าน งูยุงก็เยอะนี่พี่น้องยายพอเห็ดปวกแล้ว เห็ดปวกดอกหนึ่ง เออไปหาไปไกลกันเนอะพี่น้องเนาะ พอแล้วพอแล้วเห็ดปวกพี่น้อง หมูหาไก่กันยายก็สิเก็บ นี่มาแล้วพี่น้อง นี่ อึบอึบอึบ อือ นี่ดอกงามๆ เห็ดปวกจิกเลยจ้าเด้อนี่เห็ดปวกจิก ออกเป็นหมู่บ่พี่น้อง เห็นบ่ ดอกหนึ่งงามๆเห็ดปวกจิก ให้พอองไปทางไหน เอ้ยไป หาไปเรื่อยๆมันไผมันมันเนาะพี่น้องเนาะ
จะส่องมาตั้งแต่พ่อดอก
<laughs> เอา เห็นบ่หาเบิ่งหามันมีหมู่ โอ้อารมณ์ดีเนาะเช้าเนาะ <laughs> มวนมวนได้อจ้าเด้อ อืมตาทอง หาเห็ดบ่ได้พอดอกเพิ่นก็ล่ำ <laughs> ตาทองคนหมานบ่หมานเลยมื้อนี้ หมู่เพิ่นไปล่ะเหลือแต่รถยาย อือทางเละไปบ่ได้เด้อจ้าเด้อ ฝนตกเมื่อคืนเด้อพี่น้องเอ้ย
ตาทองจะยางมาก่อน
อืมตาทองยาง ยายก็ พี่น้องออกมา ในทางดำล่ะ หาเบิ่งเห็ดขมเบิ่งละหามีเห็ดขมพูนตาทองสอดพะวออยู่ <laughs> จะได้ตาทอง เออ เอาพี่น้องมันออกห่าง
โอ้เขาไปหาไก่เขามันเขาก็มาหมาเนาะ
เออ
เจ้าเขามาเป็นละ
ไป เจ้าเจ้า
เจ้ามาจะจริงเจ้าเหรอ
<laughs> ได้พอได้ก็ม่วนอ้าวเลย <laughs> มาเบิ่งโขกใหม่เบิ่งพี่น้อง โขกปลาย่าง <laughs> พอดอกกระเจียวแดงนะ เอาเจ้าลุกมา อืม นี่เจ้ามันหยังนี่เท่า นี่ นี่เฮ็ดอีหยังนี่ เฮ็ดอีหยังนี่เท่ามาเบิ่งเบิ่ง กินได้บ่นี่ ดอกงามงามพี่น้องมาบ่ายเบิ่งเสาเอามีดมาเบิ่งเบิ่ง เอาทุกอย่างที่กินได้
เฮ็ดบ่ได้
นี่
อื่นอิหยังหลงชื่อแล้วแหละ
นะ
อืม ก็อื่นว่าโค่ยอีลอ
นะ
อืมเฮ็ดโค่ยอีลอ
เฮโมเมนเขาอื่นเฮ็ด
แม่นี่ก็ว่าตรงนี้นี่คือเฮ็ดหมวกเฮ็ดแห
นะ คือ เฮ็ดแห
เออคือเฮ็ดแห
เออ ยายบ่เคยกินยายบ่เอาไปดอกพี่น้อง เอาเฮ็ดโพนกับตาทอง เออ เออหาหกดอกอยู่ มื้อนี้ มาแล้วจงบ่พอ จะได้เจ้าพอบ่ เคยมาเก็บเห็ดโพนมาหากับบ่พอ
สามดอกตัวนี้แหละพี่น้อง
เท่าพี่พี่ได้เท่า
เมืองมืดแล้ว
โอ้ยเจ้ายุ่งแหม่
ยุ่งได
ยุ่งหลายห้ลายหลายพี่น้องเอ้ย
ได้ ย่างกะย่างได้บัดที่นี่
ไป
มาท่าน
หลายตัวจนบ่พอ หาบอกอย่างหลายโขก สามโขกเด้อพี่น้องเอ้ย
ย่างลอยว่ะ
<laughs> มันเห็ดปวกเขาอื่นเห็ดปวกใส่น้ำนะ เออมันเป็นคู่เป็นคู่พี่น้อง นี่ หาเลาะบ่ย่างคักๆให้ได้จักดอกละเท้า ได้พ่อได้ปนบ่ได้พ่อแล้ว <laughs> เว้นแล้วง่ายแล้ว เอา พี่น้อง เออ โอ้ยใหญ่พาพึ่งมันจะ นี่เท่านี่นี่ ต้นนี้ยังเขาว่ามันเคยออกเห็ดนี่ยังเขามาหาเบิ้ง อืมมันบอก เนาะ อันนี้ออกเนี่ยเป็นอันนี้เลยเด้อพี่น้อง นี่เห็ดขมมันเคยออก สะเพิ่น
ไปตัวบ่ไปเฮ็ดจังได
ไปเรื่อยๆ <laughs> อยู่ใหญ่
เจ้าเจ้าสิอยู่นี่นะ
เอออยู่อยู่อยู่ได้มันหาจนเมื่อยเลยล่ะ
อยู่ แน่ถ้าว่าสิอยู่นี่
สามสี่โขกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปจะได้ก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อ เด้อ
แล้วจ้าจ้าจ้า คู่ขึ้นคู่ขึ้น
จะท้องว่า เป็นหยังท้อง เป็นในท้องอีกล่ะ เออ ไว้เท่านึงเก็บผักเฮา
โอ้ยเพิ่นเก็บไปหมดแล้ว
หายมีบ่
เพิ่นเก็บไปหมดแล้ว
บ่มีเลย
เอาอยู่นั่นนี่
เอาเอาเท้าเอาเก็บทุกอย่างนี่เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ๋าเนาะ นี่เจ้าปลาดอน
ขอพักหน่อยเด้อ
นี่ อยากจะไปถอดเสื้อไข่เนาะพี่น้องเนาะ เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ๋าเนาะ นี่
โอ้ยน้ำ
ผักคะ
อันนี้ป่าต้นไหนอีก
นี่ดิ นี่พี่น้องนี่ บ่ได้เฮ็ดก็ผักคะไปถอดเสื้อไข่
มา
แสบๆเลยพี่น้อง
มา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  มาดูมาดู หกมือ
ยุ่งนะ
น้ำ
<laughs> น้ำมันหัวโคบอยู่ติ
ครบแล้วเนาะมันปัก
อือ อืม หัวใจใครแสบๆเลยพี่น้องมามาเอาในยายเด้อ อื่นมาเอาได้ยังเอาได้ยังอื่นเอาอันนั้นเลยพี่น้อง อืองู
ตักอยู่ยังไปครบ
เห็นบ่พี่น้องหยอดงาม นี่ ปอดงู
มันมองอ่ะ บันไดดอกเนี่ย
งามมืดไปใส่แกงหน่อใหม่ก็แซ่บ
แม่ง แกงขี้เหล็กกระแส
แกงขี้เหล็กก็แซ่บเนาะ
ใส่อันใดแสบมากกินคือขาขา
อือ สิซื้อผักขาหอม
ให้ให้ให้ก็ให้ให้แต่น้อแม่
มึงสิล่ะ มาหาหยังเนาะ มาหาเห็ดคือกันบ่ ฮะ
ขาวขาวก็มี แดงก็มี
หมา
อืมโต๊ะขาวก็มี
โอ้ย <laughs> เอ้ยเด็กนึกกดกันหลายๆเลย มามื้อนี้ มาหาเห็ดมารอโคกรอปลาได้พัก ได้พักขาได้จ้าเด้อยายกะสิจบคลิปก็เฮ็ดโพน
ได้
ได้เฮ็ด
ยายกะสิจบคลิป มารอโคกรอปลาไปเพียงแค่นี้เลยจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าแพทย์ครับทั้งในหรือต่างประเทศให้ร่ำให้รวย ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อจ้าเด้อให้อยู่ดีมีแห้งบ๊ายบายยายรักนะทุกคนจุ๊บๆจะไว้ติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้า
ดอกกระเจียว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าเด้อบุญ <laughs> บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
นี่พี่น้อง เฮ้
<laughs>
เดี๋ยวได้
ว้า
ตัวนี้
ก็ดีดอกเดียวกับเดียวได้คือกัน
<laughs>
สู้ สู้สู้เยี่ยมรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
ไปพี่น้อง
บาย